ก็สวัสดีครับกับ channel ของ Power 519 ครับวันนี้ก็ เนื่องจาก ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเจ้า Boss Me-25 ไว้นะฮะก็ ตัวนี้รู้สึกว่าจะ เป็นตำนานแล้วล่ะเพราะว่ามันค่อนข้างจะอยู่นานมากแล้วสำหรับ Boss Me-25 นะฮะหลายๆท่านอาจจะ เพิ่งได้มาครอบครองก็เป็นได้นะฮะ ในราคาของ มือสองอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทประมาณนะ 2,000 3,000 นะ 2,500 อะไรประมาณนั้นบางท่านนะขายแบบร้อนๆก็1,000 กว่าบาทยังมีนะผมเคยเห็นแวบๆอยู่นะ แต่ทีนี้ พอเราได้มาแล้วบางคนก็อาจจะ ไม่ค่อยพอใจกับเสียงของ Boss ประมาณนั้นเพราะว่ากีตาร์แต่ละ อันนี้ Boss ME25 นะแต่กีตาร์แต่ละตัวอาจจะแตกต่างกันอย่าง sound ของ Boss ME25 เนี่ยคือต้องบอกว่า เขาก็รวมก้อนรุ่นแรกๆเอาไว้ประมาณนะฮะก็เหมือนพวก distortion พวก overdrive พวกอะไรประมาณนั้นที่เป็นเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2อะไรประมาณนั้นแต่ ในตัวเครื่อง มันไม่ใช่ มีอยู่แค่นั้นนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันยังสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มได้ใน ตัวโปรแกรมนั่นเองต้องบอกว่า Boss ก็ถือว่าเป็น แบรนด์หนึ่งที่ พัฒนาอยู่เรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่า ถ้าเกิดว่าเรามี Boss อยู่ Boss ME25 นะที่มันตกรุ่นไปแล้วนี่แหละแต่ว่า เรายังต้องการจะใช้งานมันในรูปแบบหลายๆรูปแบบประมาณนั้นเราอาจจะเล่นเพลงกันคนละแนวเป็นแจ๊สอะไรเมทัลอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูแล้วกันว่า เราจะทำไงต่อไปเพื่อจะ ปรับเสียงให้ได้อย่างนั้นโดยที่ คือเราไม่ต้องมานั่งเซตเองให้มันปวดหัวประมาณนั้น <laughs> ไม่ต้องมาเปิดเข้า ตัว เอฟเฟกต์นะเราก็เหมือนกับเป็นการ เอาเสียงเขาอะมาทับเลยมาทับลายได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูที่ผม capture หน้าจอไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับท่านที่ สามารถที่จะเชื่อมต่อ interface ได้เนาะเราก็เข้าไปที่ Boss เลยนะฮะอย่างนี้พิมพ์ว่า Boss ME25 ก็ได้นะจริงๆก็พิมพ์ว่า Roland อะไรก็ได้ มันจะเข้า Boss Info แบบนี้นะฮะเราเข้าไป ที่เมนูของเขาเลื่อนไปเลยฮะด้านล่างสุดนะฮะมันจะมี เมนูนะฮะเขียนว่า Tone Central นะฮะ Boss Tone Central ตัวนี้ มัน support Boss ME25 อยู่นะเนี่ยมันจะมีหลายหลายหลายรุ่นเลยที่สามารถที่จะอัพเฟิร์มแวร์ได้เหมือนกับเสียงใส่เสียงเข้าไปได้ประมาณนะเสียงเพิ่มเติมในนี้ฮะ เห็นไหมฮะ Boss ก็ยังไม่ตกรุ่นนะจริงๆแล้วมีเป็น ME80 อะไรประมาณนั้นถ้าใคร ที่มีเอฟเฟกต์รุ่นอื่นๆที่ ยังอยู่ในเนี้ยยังอยู่ในหน้านี้นะฮะก็สามารถที่จะ ใช้ sound รุ่นใหม่ๆได้ประมาณนั้นเองนะฮะก็ซาวสำหรับ มือกีตาร์ดังๆ <coughs> อ้าวเสียงไม่มี <laughs> มาเราลองเปิดเข้าไปดูนะสำหรับ Boss Me-25 เนี่ย ยังมี sound library ให้เราเล่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่า เสียงเขาก็ยังถูกพัฒนาโดย มือกีตาร์หรือว่าศิลปินดังๆอยู่นะฮะเป็นพวก artist นะฮะก็อยู่ในนี้ฮะ Boss Tone Studio นั่นเองเราเข้าไปดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ เข้าไปใน live set เห็นไหมฮะ มันเยอะมากนะฮะเพราะว่าอันนี้ไปจนถึงแบบแนว djent ประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็ เขาก็มีปรับเสียงเอาไว้ให้เราหมดนะฮะนี่ดูศิลปินทั้งนั้นเลยนะฮะประมาณกี่คนไม่รู้ลองไปนับดูนะฮะ ตัวนี้เราสามารถเลือก ซาวทั้งหมดได้เป็นแนวเพลงของเราประมาณนั้นนะฮะเราสามารถที่จะเอามาเลือกเอาใส่ได้นะเป็นแบบว่า คลาสสิกนะฮะเป็น by อะไรเนี่ย Joe Monday อะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าเป็นร็อก volume 1 volume 2 volume 3อะไรประมาณนั้นmetal collection อะไรประมาณนี้ได้หมดพังอะไรเงี้ยบลูอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดูได้นะฮะเปิดเข้าไปดู นะมันก็จะมีเสียงให้เราลองฟังดูเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู ไม่รู้จะดังเปล่านะ คิดว่าไม่น่าจะดังเพราะว่าผม capture หน้าจอมันอยู่มันอาจจะไม่มีเสียงเราไปเปิดฟังกันเอาเองนะฮะเพราะว่า เขามี sound อยู่ในเนี้ยซาวเสียงดีเลยล่ะเพราะว่าเห็นไหมฮะเขาจะมีอยู่20 preset ที่ให้ทำให้เราเลือกถ้าบอกว่าเราเป็นคนที่ เล่นดนตรีแล้วก็มีหลากหลายแนวเพลงนะฮะประมาณนั้นก็คืออยากจะ เล่นแนวทั้งบลูทั้งแจ๊สทั้งอะไรเนี่ยมันก็เข้ามาในนี้ได้เลยนะแล้วก็เอาเสียงเข้าไปเลยอะประมาณนั้นเอาเสียงเข้าไปเลยนะ metal ก็มีนะฮะ metal เป็น nu metal เห็นไหมฮะ เป็นอะไรเป็น solo metal เป็นอะไรเนี่ย metal clean อะไรของเขาเนี่ยอันนี้มีอยู่10 preset อันนี้สำหรับของ Boss เองนะฮะที่เขาทำไว้ให้แล้วก็ hard rock hard rock ก็มีอยู่20นะฮะตรงนี้เป็นพวก high gain พวกอะไรนี้เราสามารถเลือกมาเปลี่ยนได้ พังอันนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเสียงพังเท่าไหร่นะพังก็มีอยู่10นะฮะ เราก็ยังเลือกศิลปินได้เลยนะฮะแบบนี้ทุกอย่างเลือกเข้าไปได้นะเหมือนใครที่เราคุ้นเคย เดี๋ยว มาร์ตี้ ฟลายแมนอย่างนี้นะฮะคอลเลกชัน นี่ เขาก็มีเสียงของเขาอยู่นะฮะประมาณ10ตัวที่เขาทำเอาไว้นะฮะเป็นโซโล่เป็นโทนอะไรประมาณนั้น นี่ แล้วก็มีแบบแนวแจ๊สฟิวชั่นอะไรนะฮะมาอเล็กฮัสชิงประมาณนั้น ก็มีของอาจารย์แจ็คธรรมรัตน์ด้วยนะมีแจ็คธรรมรัตน์ อยู่ในนี้นะฮะก็คือเซตให้เราเรียบร้อยแล้วล่ะเซตเสียงให้เราไว้เรียบร้อยก็ใครอยากเล่นแบบสไตล์อาจารย์แจ็คธรรมรัตน์ก็เรียบร้อยเลยฮะมีเลย <laughs> โซโล่ได้นะฮะเพราะเขาก็เล่นแนวสไตล์แบบบลูหรือฟิวชั่นพวกนี้เขาก็ประมาณนั้นนะฮะ นี่มีครบทุกอย่างเลยก็ลองไปเปิดฟังเอาเพราะว่าผม capture หน้าจอมันจะไม่ได้ยินเสียงอ้าวมีเฮอร์แมนลีด้วยนะฮะเฮอร์แมนลีใครที่ชอบ Dragon Force นะฮะมันก็มีนะฮะนี่มี lead ของเขาอยู่ในนี้เลยนะฮะ เราสามารถดาวน์โหลด ได้เลยนะฮะผมเราดาวน์โหลดไว้ลองดาวน์โหลดดู เรามาเลือกตรงนี้ก็ได้นะฮะ อ๋อมาอยู่ในโทนอยู่แล้ว มันอยู่ในโทนอยู่แล้วอยู่ในโทนอยู่แล้ว ก็คือ เราต้องดาวน์โหลด ตัว Tone Central มาก่อนนะฮะนี่เรากดไปที่ Tone Central แล้วก็ มันจะมี ให้ดาวน์โหลดนะฮะกดเข้าไปที่นี่นะฮะหน้าของ Boss Me-25 ใช่ไหมฮะเราก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด มันก็จะมีคำว่า Tone Studio นี่ฮะดาวน์โหลดตัวนี้หนึ่ง แล้วก็ มันมีพวก เสียงที่เป็น Library แบบนี้นะฮะสำหรับ Windows หรือว่าใครใช้ Mac ก็โหลดเป็นของ Mac ก็มี Sound Library ที่เป็น Data ก็คือ Sound Library ที่อยู่ในคอมในเครื่องนะฮะที่เกิดบอกว่าเราเซตแล้วมันแบบมั่วไปหมดแล้วเราไม่ต้องการ Factory Reset เราอยากจะเรียงมันใหม่ได้ด้วย Sound Library Data นั่นเองฮะก็เอาเรียกมันกลับมาได้เป็นข้อมูลเก่าของ Boss นั่นเองนะฮะก็ควรจะโหลดตัวนี้ฮะ Librarian for Windows แล้วก็ ตัวหนึ่งฮะ Boss Tone Studio เดี๋ยวผมปิดไปดูผมก็โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็เชื่อมต่อกับ ตัว Boss เอาไว้นะฮะ ประมาณนั้นลองกดเข้าไปดู เราก็เลือก Boss แต่บางจังหวะมันอาจจะช้านิดนึงนะ อันนี้ capture หน้าจอด้วยมันอาจจะเด้งไป2อันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ตอนนี้มันไม่ติด <laughs> เพราะว่า ผมเปิด ใช้ตัว Steinberg อยู่ในการ capture หน้าจอที่อัดเสียงอยู่ตอนนี้ที่เราใช้ Steinberg อยู่มันก็เลยจะทำให้ มันไม่สามารถเชื่อมต่อ2อย่างพร้อมกันได้ประมาณนั้นนะเอาเป็นว่าเราดูภาพกันแล้วกัน นี่ฮะเราเปิดเข้าไปในนี้เลยนี่เขาอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะ สามารถดึง ของ Tone Central ขึ้นมาได้เลยสำหรับ มือกีตาร์ต่างๆนะฮะที่อยู่ในนี้ อาจจะโหลดช้านิดนึงผมไม่รู้ว่าจะเป็นที่เน็ตผมหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนเน็ตมันวิ่งไหมเนี่ย โอ้ my god ทำไมเน็ตไม่วิ่งเลย ขอเปลี่ยนนะขอเปลี่ยนเป็น 5G ก่อน ขึ้นไหมหนอ อ๋อมันแวบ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 อยู่อย่างเงี้ยฮะ คือถ้าขึ้นมาเราก็จะสามารถฟัง เสียงแล้วก็เลือกเอามาใส่กับตัว เอฟเฟกต์ของเราได้เลยนะฮะไม่มีปัญหา เนี่ย ไม่มาเดี๋ยวนะ ขอปิดเปิดใหม่ พอช่วงดึกๆนี่เที่ยงคืนทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีนะฮะเน็ตมัน ค่อนข้างที่จะอยู่ๆก็ช้าลงไป ไม่รู้เขาซ่อมแซมหรือเปล่า ไม่วิ่งเลยฮะเป็นศูนย์ หรือว่าทาง เซิร์ฟเวอร์ Boss มันมีปัญหาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ ในช่วงดึกๆอาจจะเป็นการเชื่อมต่อในช่วงคนละเวลาประมาณนี้ มันแวบๆประมาณนั้นนะฮะเนี่ยเอาเป็นว่ามันอยู่ในซ้ายมือหมดเลยฮะตรงนี้อันนี้เป็น Steve Lucas นะ Lukather Collection เขามีนะฮะมีของ Randall Waller Style Country มี Fernando Miyata อะไรเนี่ยฮะ Creative Tone Tone Mister Goldie Keller อะไรอะ Matias อะไรอย่างนี้ Rafael มันมีอันนี้ Gus G คือใครไม่รู้นะฮะแล้วก็ Marty Flyman นะฮะ Marty Flyman หรือ Marty Friedman นะฮะแล้วก็มี Jazz Fusion Tiki Mixter อะไรเงี้ยอันนี้เราต้องเชื่อมต่อ ตัวเอฟเฟกเข้ากับ interface ก่อนนะใช้สาย USB นะฮะตรงนี้ก็จะเลื่อนขึ้นได้แต่นี่รู้สึกว่าเน็ตผมจะมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วว่าลากมายังไงนะครับพอเรา โหลดมาเสร็จปั๊บเราจะไปใส่ที่แบงค์ไหนก็ได้นะเดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับมันไม่ทำงาน มันจะมี Sound Library ตรงนี้ให้เราดูได้นะฮะว่า ตัว ในเอฟเฟกเราอ่ะมันมีอะไรอยู่อ๋อตอนนี้อย่างที่บอกฮะ ผมใช้ ตัว Audio Interface อีกตัวหนึ่ง ในการ capture หน้าจออยู่มันก็เลยจะเชื่อมต่อ Boss ด้วยไม่ได้ประมาณนะฮะมันทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ อันนี้ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้ใน Sound Library แบบนี้ได้เช่นกันนะฮะก็เพราะว่ามันมีอยู่ 60 preset เห็นไหมฮะของเรามี ในเครื่องสามารถมี 60 preset เราสามารถอันนี้คืออยู่ใน Memory นะฮะเราก็สามารถเอา เสียงที่เราเลือกที่เราโหลดไว้แบบเนี้ย เลือกมาได้นะฮะเลือกมาแล้วมาใส่แทนเลยประมาณนั้นอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะแต่ผมยังไม่ได้โหลดมาเช่น เรามีเสียงอยู่อย่างนี้เราก็ปุ๊บลากมันอย่างเงี้ยลากปุ๊บเข้ามาในนี้ลากปุ๊บเข้ามาในนี้ได้เลยนะฮะง่ายมาก เสียงนะอันนี้แต่บอกว่ามันไม่ใช่ของมันมันก็เลยลากแล้วมันจะไม่ติด ตอนนี้ ยกตัวอย่างในการทำให้ดูนะฮะเช่นเราดาวน์โหลดเสียงของแต่ละคนไว้ประมาณนั้นนะฮะของ ศิลปินนะที่เราชอบ มันอยู่ในนี้แล้วเราก็ลากมาเลยฮะลากมาให้มันอยู่ที่ เลขไหนก็ได้1แบงค์1ก็คือ Memory 1ถึง60นั่นเองฮะเลือกมาใส่แทนใส่แทนใส่แทนได้เลย ตามความต้องการของเราเราจะเล่นทุกแนวทุกเสียงก็ยังได้นะครับเพราะว่าทั้ง60 preset นี่โอ้เหลือเฟือที่ จะมีที่จะได้เสียงครบทุกอย่างนั่นเองนะฮะต้องบอกว่า Boss Me-25 ก็ยังไม่ถูกทิ้งไปไหนนะฮะเพราะว่ายังอยู่ใน list รายการอยู่นะฮะเพราะว่า เขาก็ยังมี คนทำ อยู่เรื่อยๆประมาณนั้นนะฮะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเวอร์ชันไลฟ์ของเขาเนี่ยเหมือนพวก GT พวกอะไรเขาก็มีเห็นไหมฮะศิลปินเหมือนกันเลยนะฮะที่มีอยู่แต่อาจจะ มี รายละเอียดต่างกันนะฮะจะมีคนอื่นด้วยอะไรประมาณนั้นมีอะไรเฟดดี้โคแวนอะไรประมาณนั้น ก็ แล้วแต่นะฮะแล้วแต่อุปกรณ์ที่ใช้ก็ ถ้าเราไม่ได้ใช้แค่ Boss ME25 เรามีรุ่นอื่นๆเราก็สามารถมา ใช้ live set ตรงนี้ได้นะฮะ live set ของศิลปินนั่นเองนะฮะแบบนี้ก็ได้เลยนะฮะเรามาใส่เป็นของเราได้เลยแบบนี้ง่ายๆเลยนะฮะตัว Boss ก็โอ้ครอบคลุมเยอะมากครับได้ทุกแนวเพลงเลยฮะเพราะว่า มีหมดนะฮะอย่างคนนี้นะฮะ เฟดดี้มิยา ไม่ใช่นะใครนะ ที่เขาเล่นแบบแนวแบบ เมทัลอะไรประมาณนั้นนะฮะ แบบนี้ก็เมทัลเหมือนกันนะฮะกัสจีนี้หรือก็ อันนี้แจ๊ส อันนี้ก็คนดังอยู่นะคนดังหลายคนอยู่นะ ก็แนวเมทัลก็มี น่าจะมีหลายคนอยู่นะผมไม่แน่ใจว่า อาจจะไม่ได้เป็น ศิลปินแบบ ดังๆมากๆนะประมาณนั้นนะฮะ นี่เขาก็มีเสียงอยู่ในนี้แหละเนี่ย ไทยเมทัลพวกอะไรอย่างนี้นะฮะ ได้เลย เอามาใส่เป็นของเราได้ ก็เก็บไว้จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามความต้องการเราเพิ่มเกณฑ์เพิ่มอะไรตาม ตัวกีตาร์ของเรานั่นเองสามารถทำได้เลยนะฮะสำหรับ Boss ME25 ใน Tone Studio นะฮะก็ใครที่เพิ่งได้มาก็อย่าเพิ่งถอดใจนะฮะจากการปรับแต่ง หรือว่าโอ้ปรับไม่ได้ก็จะทิ้งมันไปนะฮะต้องบอกว่า มีคนปรับให้เราแล้วฮะไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วก็มาทำตามแบบนี้เอานั่นเอง ดึงข้อมูลไปนะฮะ ก็ผมมีคลิปที่ทำอยู่นะคลิปที่เกี่ยวกับ Boss ถ้าใครอยากทราบวิธีหรือว่าหาวิธีแล้วก็ทำไม่ได้ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ บอกวิธีแล้วกันว่าเราจะวางไปยังไงใน โทน เซ็นทรัลนะฮะก็คือ Boss Tone Studio เนี่ยในโปรแกรมตัวนี้นะฮะก็สามารถ ที่จะ ดึงเสียงออกมาเพื่อเข้าไปใน ตัวเอฟเฟกของเราได้นั่นเองนะฮะเราก็ได้เสียงดีเลยโดยที่ไม่ต้องปรับแต่งเองให้งงประมาณนั้นนะว่าเขาใช้อะไรบ้างประมาณนั้น ก็โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆมือใหม่แล้วก็หรือท่านที่ มีเอฟเฟกต์ Boss Me-25 อยู่นะแล้วก็ ยังอยากได้ sound แบบหลากหลายแบบหลายแนวโดยที่ไม่อยากปรับเองหรือว่าบางคนปรับไปแล้วก็ ปรับจนแบบว่ามันกลับเป็นค่าเดิมไม่ได้แล้วปรับจนงงไปหมดประมาณนั้นนะก็ลองเอาเข้ามาในเว็บไซต์นะฮะแล้วก็เลือกเอาอย่างนี้ได้นะฮะใน Tone Central นะฮะ สามารถได้เสียงดีๆตามศิลปินที่เขาปรับแต่งไว้ต้องบอกว่า นี่ระดับมืออาชีพนะฮะเขาทำไว้เยอะเลยนะฮะก็ คิดว่า จะเล่นได้สนุกขึ้นนั่นเองนะฮะประมาณนั้นครับคลิปนี้ก็ไงก็ ลาไปก่อนนะฮะสำหรับท่านที่มีปัญหาก็ยังสอบถามเข้ามาได้เช่นเคยนะฮะสำหรับทางเพจ หรือว่าตามคอมเมนต์ต่างๆนะทางเพจเช่นเดิมนะฮะ4 ทุ่มผมจะเข้ามาตอบน้องๆทุกท่านนะฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมน้องบอสนะฮะรุ่นใหม่มายังไงบอสก็ยังอยู่นะฮะ M25 นะ <laughs> โอเคครับไปก่อนครับ